พุฒจุ๋ยอวดภาพน้องพีเจถ่ายแบบแรกเกิดครั้งแรก ก่อนรับชมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ พุฒจุ๋ยอวดภาพน้องพีเจวัย 11 วันถ่ายแบบแรกเกิดพ่อแม่ปลื้มลูกชายไม่งอแงเลย ตั้งแต่คลอดลูกชายคนแรกออกมา คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดง พุฒกับจุ๋ยก็ออกอาการเห่อไม่น้อย ต่างโพสต์รูปเก็บโมเมนต์ประทับใจของลูกน้อย ลงอินสตาแกรมส่วนตัวกันแบบรัวๆ ล่าสุดพ่อพุฒแม่จุ๋ยได้พาน้องพีเจถ่ายแบบแรกเกิดในวัย 11 วัน โดยสาวจุ๋ยโพสต์อวดภาพความน่ารักพร้อมเขียนแคปชั่นว่า เจ้าก้อนจิ๋วสุดรักของพ่อกับแม่ ผมขอถ่ายเก็บช่วงวัย 11 วันนิดนึงครับ ผมถ่ายไปหลายเซตแบบไม่งอแงเลยครับพี่ๆ แค่แวะให้นม1รอบเท่านั้น ขอขอบคุณป้าเปิ้ลเมิร์ดสำหรับของขวัญการถ่ายภาพครับ ขอบคุณป้านาสำหรับการยกเซตมาถ่ายบ้านเรานะครับ ปลอดภัยสบายหายห่วงทุกอย่าง งานนี้นอกจากแฟนๆจะเข้ามาชื่นชมความน่ารักของน้องพีเจแล้ว พ่อพุฒยังร่วมคอมเมนต์เอ็นดูลูกชายใต้โพสต์ของภรรยาด้วยว่า เจ้าก้อน